ค่ะ สวัสดีค่ะ สำหรับ การอบรมการพัฒนาครูให้เป็นโค้ชด้านเสริมสร้างทักษะการคิดริเริ่ม สร้างสรรค์ให้ผู้เรียนนะคะสำหรับโรงเรียนวัดจังหูน สนใจนะคะศึกษาวิจัยในหัวข้อ การศึกษาภาชนะ ที่เป็นแหล่งเพาะพันธุ์ลูกน้ำยุงในโรงเรียนวัดจังหูนนะคะอำเภอเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะผู้นำเสนอนางสาวอรพินโคจีจุลค่ะเป็นครูอัตราจ้างของโรงเรียนวัดจังหูนค่ะสำหรับคำถามวิจัยนะคะภาชนะอะไรบ้างที่เป็นแหล่งเพาะพันธุ์ลูกน้ำยุงนะคะสมมติฐานนะคะบ่อปูนเป็นแหล่งเพาะพันธุ์ลูกน้ำยุง สำหรับวัตถุประสงค์นะคะเพื่อศึกษาภาชนะที่เป็นแหล่งเพาะพันธุ์ลูกน้ำยุงผลที่ได้รับนะคะได้ทราบถึงภาชนะที่เป็นแหล่งเพาะพันธุ์ลูกน้ำยุง ค่ะสำหรับวิธีการวิจัยนะคะขอบเขตสถานที่วิจัยนะคะก็คือโรงเรียนวัดจังหูนหมู่ที่3ถนนนครชะเมาตำบลท่าเรืออำเภอเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะสำหรับผู้บริหารคณะครูและก็บุคลากรทางการศึกษาของทางโรงเรียนเนี่ยค่ะมีทั้งหมด6คนแล้วก็ในปีการศึกษา 2565 นะคะมีจำนวนนักเรียนทั้งหมด68คนค่ะ ค่ะสำหรับกิจกรรมนะคะก็คือสำรวจภาชนะที่เป็นแหล่งเพาะพันธุ์ลูกน้ำยุงนะคะ สำหรับผลการทดลองนี้นะคะโรงเรียนวัดจังหูนนะคะ เจอภาชนะนะคะทั้งหมด7ชนิดนะคะ12แห่งนะคะก็คือจะเป็นกระถางต้นไม้3กระถางนะคะขวดน้ำ1ขวดบ่อปลา2บ่อแล้วก็บ่อปูน3บ่อโฟมอีก1ชิ้นนะคะต้นสับปะรดสี1ต้นแล้วก็อ่างปลา1อ่างนะคะ ค่ะจากการสำรวจนะคะพบว่าในโรงเรียนวัดจังหูนนะคะมีภาชนะที่มีน้ำขังทั้งหมดนะคะ12แห่งได้แก่กระถางต้นไม้ขวดน้ำบ่อปลาโฟมต้นสับปะรดสีแล้วก็อ่างปลานะคะและจากการสำรวจภาชนะทั้งหมดนะคะปรากฏว่า ไม่พบลูกน้ำยุงในทุกภาชนะที่สำรวจนะคะ ทั้งนี้นะคะอาจจะเป็นเพราะว่า ในวันที่มาสำรวจเนี่ยค่ะอยู่ในช่วงฤดูร้อนจึงทำให้ สภาพแวดล้อมเนี่ยค่ะไม่เหมาะที่จะ ให้ยุงเนี่ยวางไข่นะคะ ค่ะสำหรับโรงเรียนวัดจังหูนก็ขอนำเสนอเพียงแค่นี้ค่ะขอบคุณค่ะ